ชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อมสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยมอบรางวัลข่าวอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมดีเด่นประจำปี 2557 เนื่องในวันนักข่าว 5 มีนาคมที่ผ่านมาณห้องกมลทิพย์โรงแรมสุโกศล โดยในปีนี้มีข่าวสิ่งแวดล้อมส่งเข้าประกวดทั้งหมด 4 ชิ้นข่าวจากหนังสือพิมพ์ 3 ฉบับ ซึ่งทางคณะกรรมการตัดสินให้รางวัลชมเชย 2 รางวัล แก่ข่าวพะเยาโมเดลปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรหรือเอื้อนายทุนจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ซึ่งทำข่าวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องปัญหาการบุกรุกที่ดินรอบบริเวณมหาวิทยาลัยพะเยา ซึ่งมีการบุกรุกกันมานานหลายปี
มันมีพื้นที่สปก.เนี่ยรอบมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ย มันถูกใช้ผิดประเภท นะฮะคือมีการไปขายต่อ แล้วมีการสวมสิทธิ์คนอื่น จากเจ้าของเดิมแล้วก็ไปขายต่อ แล้วก็ไปทำเป็นกระบวนการมีทั้งข้าราชการหลายระดับเลยแล้วก็นายทุนร่วมกันได้ขึ้นไปดูด้วยตนเองด้วย แล้วไปดูจากพื้นที่ป่าเนี่ย เราก็มีจะเปิดภาค2เรื่องนี้อีกนะฮะว่า มันมีปัญหาอะไรตามมาอีก นะซึ่งเวลานี้เราขึ้นไปเก็บข้อมูลหมดแล้ว ทั้งภาพถ่ายทั้งบริเวณที่มีปัญหาอะไรอีก มันจะมีตามมาอีกนะฮะซึ่งเราคิดว่าเราคงเร็วๆนี้
และอีกรางวัลชมเชยแก่ข่าวปลุกสำนึกลำปางฟื้นแม่วังสายน้ำแห่งชีวิตจากหนังสือพิมพ์ลานนาโพสต์จังหวัดลำปาง ซึ่งทำข่าวเกี่ยวกับประเด็นเรื่องความเสื่อมโทรมของแม่วังแม่น้ำในจังหวัดลำปาง
ตอนที่เราเลือกชุดประเด็นนี้เนี่ย สภาพน้ำในเมือง มันแย่มาก ก็เลยชูเป็นภาพข่าวก่อน แล้วก็จากนั้นมาก็เริ่มติดตามข่าว ตั้งแต่พฤษภาคมมั้งคะ ก็เรื่อยมา หน่วยงานอื่นๆทั้งหลายอะค่ะที่ เขาให้ความสนใจ ประกอบกับคนในพื้นที่ลำปางเองก็มุมมองเหมือนกันก็คือสงสารแม่น้ำวังที่เคยเป็นสายเลือดหลักของการค้าขายในอดีต มาถึงสภาพตอนนี้เนี่ยสภาพมันไม่ไหวแล้วอะค่ะ
โดยคณะกรรมการตัดสินได้อธิบายเหตุผลถึงการให้รางวัลชมเชยแก่ 2 ชิ้นข่าวในการตัดสินข่าวสิ่งแวดล้อมดีเด่นประจำปีนี้
พิจารณาดูว่าเนื้อหาของ 4 เรื่องที่ส่งเข้ามานั้นเนี่ย มันยังไม่ครบถ้วนในองค์ประกอบ คือองค์ประกอบด้านคุณค่าของข่าว ผลกระทบ รวมถึง คุณภาพและการที่จะให้เกิด Impact ไปยัง เรื่องที่มีการนำเสนออย่างแท้จริงนะครับ ก็เลยพิจารณาดูว่าปีนี้น่าจะเหมาะสมสำหรับรางวัลชมเชย 2 รางวัล
ทั้งนี้ 2 รางวัลชมเชยด้านข่าวอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี 2557 จะได้รับรางวัลเป็นเงิน 10,000 บาทจากกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมพร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ขวัญชนกเดชเสน่ห์ถ่ายภาพวรัญญาจันทาทิพย์สำนักข่าวสิ่งแวดล้อม GreenNews TV รายงาน